นิทานไทย
แตะไม้เรียกโชค อ๋อ
<laughs> ดีจังที่วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มยังไม่มาหาเรานั้นเนี่ยโชคดีซะจริง
พ่อฮะทำไมพ่อถึงทำแบบนั้นล่ะ
ทำอะไรเหรอลูก
พ่อจับโต๊ะตอนที่พูดว่าโชคดี
อ๋อ ว่ากันว่ามันจะไม่นำพาโชคร้ายมาสู่เรื่องที่ลูกพูดถ้าลูกจับที่ไม้น่ะสิ
ไม่ใช่ไม่สิที่รักนั่นมันก็แค่ความจริงส่วนเดียวที่จริงแล้วลูกแม่เมื่อสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตลูกลูกจับที่ไม้เอาไว้ลูกจะได้เก็บพลังลบและความอิจฉาริษยาเอาไว้ที่นั่น เออ โอเคแต่มันจะต้องมีบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่ไหมฮะมันกลายเป็นแบบนี้ได้ไงกันฮะ เอิมแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เฮ้ยคุณยายคุณยายช่วยผมหน่อยได้ไหมฮะ โอ้ โอ้รอยมันมีตำนานตั้งมากมายความเชื่อที่หลากหลายบ้างก็บอกว่ามีพวกเทพอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตหลานจะต้องขอบคุณพวกเขาโดยการเคาะไปที่ลำต้นสองครั้ง บ้างก็เชื่อว่าการแตะไปที่ไม้ช่วยทำให้วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในนั้นไขว้เขว และป้องกันไม่ให้พวกเขาได้ยินความหวังของหลานในอนาคต แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องเล่ามีแค่ไม่กี่คนหรอกจ้ะที่รู้เรื่องจริงอยู่เบื้องหลังนี้น่ะ เรื่องจริงเหรอฮะ
เรื่องจริงเหรอฮะ
พวกเราอยากรู้
พวกเราอยากรู้
โอ้ เอาสิ ก็อ้ำ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อเหล่าเทพยาดาของมวลมนุษย์อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรามีเทพน้อยอยู่สองตนที่ยังไม่เข้าใจความเป็นไปของโลกและกฎของมัน นี่คือเทพไฟ และ เทพไม้ ผู้วิเศษตัวจิ๋วทั้งสองเดินทางท่องไปทั่วโลกพวกเขาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและค่อยๆพัฒนาตัวเองไป
หืมโอ้เฮ้ย
มานี่สิจ้าเจ้าตัวน้อย วันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นก็ตอนที่เทพไฟกำลังเดินทางไปยังทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าอันกว้างใหญ่ตรงนั้นเองมีต้นมะม่วงตั้งตระหง่าน
โอ้โหแฮะนั่นอะไรนะ
เขาหลงไหลผลสีเหลืองอมส้มของมะม่วงซึ่งดูเหมือนสีของดวงไฟตนเองซะเหลือเกิน
ฉันนี่หิวไส้กิ่วเลยต้องกินเจ้าผลอัคคีพวกนี้สักหน่อยแล้ว
แต่เมื่อเขาแตะไปที่ลำต้นของมันทีไรเขาก็จะทำให้บางส่วนของเนื้อไม้ไหม้ในบัดดล
โอ้โอ้ เฮ้อ
เขาไม่ใส่ใจอีกต่อไปแค่ไฟตัวจ้อยเดินหนีไปเมื่อมี
ฮะ
ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้จ้า <laughs> ไง
ฮะเฮ้ย
<laughs> อ๋อฉันน่ะชื่อไม้แล้วนายล่ะ
ฉันชื่อไฟ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคุณไฟโอ้อุ๊ยเฮ้ย
โอ้โอ้ขอโทษทีขอโทษจริงๆ
<laughs> ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันก็งอกใหม่ได้อยากเล่นด้วยกันหน่อยไหม
เล่นเหรอ
มาเร็วเดี๋ยวฉันสอน <laughs> ไฟและไม้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขาคอยปลอบโยนกันและกันไม้เองก็ชอบแกล้งเจ้าไฟผู้น่าสงสารแต่ก็ไม่ได้มีอะไรอันตรายหรอก
ไม้นี่เธออยู่ไหนเนี่ย
และจะว่าไปลึกๆแล้วไฟเองก็สนุกกับมัน วันเวลาผ่านไปไม้และไฟเติบโตขึ้น ความสัมพันธ์ชั้นเพื่อนของพวกเขาก็ยิ่งเหนียวแน่น พวกเขาคอยอยู่เคียงข้างกันและอยู่ด้วยกันเสมอ พวกเขาช่วยเหลือมนุษย์ บางครั้งก็พวกสัตว์ บางครั้งพวกเขาก็แค่ชิวไปเรื่อยด้วยกันเอง ไฟ คิดอะไรอยู่นะ
ดูดวงดาวสิ สวยชะมัดเลย ฉันหวังว่าจะเอามันมาให้เธอได้มั่งจัง
ฉันมีนายอยู่เป็นเพื่อนแล้วฉันไม่ต้องการดวงดาวหรอก
แต่ถ้าครั้งหนึ่งฉันพอจะทำได้ ฉันปิ๊งไอเดียแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรนะ ไม่ มันนี่สิ
นี่มันอะไรโอ้คุณพระ
ดวงดาวให้กับเธอไง
ว้าวแล้วนายจะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะ
ดวงดาวโบยบินไหม
อืมไม่ดีกว่า ฮะเรียกตามนายสิ หิ่งห้อยไง และตอนนั้นเองไฟก็รู้สึกได้ว่าตัวเองรักไม้มากเพียงใด ทั้งคู่จ้องมองกันและกันท่ามกลางเหล่าหิ่งห้อยเหล่านั้น พวกเขายิ่งใกล้กันมากขึ้นไฟรู้จักท่าแท้ของตนเองโดยกำเนิดว่าการแตะไปที่ไม้นั้นคือพลังมหาศาลที่เกิดขึ้นเขาค่อยๆลดกำลังของตนลงมาเขาแตะไปที่ใบหน้าของไม้
โอ้ไม่นะ ฉันฉัน ฉันขอโทษ
น้ำตาไหลรื้นที่ตาของไม้เธอมองดูเขาเพราะถึงแม้ว่าเธอจะรักไฟเธอเองก็กลัวว่าความรักของพวกเขาจะไม่มีวันเป็นไปได้จริง มันไม่เป็นไรฉันพร้อมที่จะทำให้นายไม่ฉันเป็นเปลวเลยล่ะไฟ
ไม่มีทางฉันไม่มีวันทำแบบนั้น เราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะไม้ ฉันจะ ฉันจะ เขมือบชีวิตเธอนะสิ ไม่ละไม่ไม่มีทาง ลาก่อนที่รัก เก็บฉันไว้ในความฝัน
เมื่อเขากล่าวคำนั้นไฟก็หันหลังกลับแล้วหายวับไปในอากาศกลายเป็นก้อนลูกไฟนั่นเอง ไฟ ไม่นะรอก่อน <laughs> ไฟ ไฟ เช้าวันถัดไปไฟก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพบว่าตัวเองนอนอยู่ในป่า เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาไม่ได้อยู่กับไม้ และเขาก็ไม่แน่ใจนักว่าเขาจะมีชีวิตต่อไปได้ยังไงเมื่อไม่มีเธอ แต่เขาก็ต้องจำใจก็ไม่มีทางเลือกแล้วนี่นา เขารักเธอมากกว่าทุกสิ่งที่เขาเคยรู้จักมาก่อน ไฟร่อนเร่ไปเรื่อยเปื่อยเดินทางผ่านป่าไปจนถึงภูเขา เขาท่องไปจนถึงชายขอบของหมู่บ้านเล็กๆวันคืนล่วงเลยไปความปรารถนาที่เขามีต่อไม้ก็ยิ่งทำให้เขาอ่อนแอ เปลวไฟของเขาไม่มีพลังอีกต่อไป และความร้อนในตัวเขาก็เริ่มหมดกำลัง คืนหนึ่งเขานอนอยู่ในป่าเขาก็ฝันถึงไม้ เป็นยังไงบ้างที่รัก
ไม้ เธออยู่ที่นี่เหรอ
มาสิจับมือฉันไว้
ไม่ ฉันจะทำเธอไม่นะสิ
ไม่หรอกนะมีศรัทธาหน่อยสิ เห็นไหมฉันไม่เป็นไรเลย
แต่ แต่ว่ายังไงล่ะ
ความรักไงมันเป็นเพราะอย่างนั้นแหละ
ที่ไหน เธอจะไปไหน ไม่ ไม่ ไม่
แต่มันก็ไม่ใช่ฝันครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เขามี ไม่กี่คืนถัดไป เขาก็มีความฝันแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ ฉันเดินหน้าต่อไม่ได้
และแล้วไฟก็กลับเข้ามาสู่โลกอีกครั้งเพื่อตามหาเธอระหว่างวันไฟก็ตามหาที่รักของเขาและเมื่อถึงยามค่ำคืนความฝันก็จะกลับมาหาเขา มันเป็นแบบนี้อยู่หลายวัน ไม้ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน จนกระทั่งความเชื่อประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในตัวไฟ
บางทีความฝันนั่นพยายามจะบอกอะไรฉันหรือเปล่านะว่าไม้น่ะอยู่ใกล้ฉันคอยหลบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วมองดูฉันอยู่แกล้งฉันเหมือนวันเก่าๆตอนที่เรายังเด็กสินะ ฉันรู้ว่านั่นเธอนะไม้ ความฝันฉันเป็นจริง เธอจะได้ไม่มอดไหม้ไง
แต่ต้นไม้กลับไหม้ก่อนที่ไฟจะเริ่มลงมือมันก็กลายเป็นจุน
ว้า
ความเชื่อนั้นก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นในตัวไฟและเขาก็เข้าไปแตะทุกอย่างที่เป็นไม้เพื่อที่จะหาที่รักของเขาผู้ซ่อนอยู่ในนั้นกำลังแกล้งเขาอยู่เขาแตะท่อนซุงที่ถูกเก็บไว้โดยช่างไม้และทำให้มันเกิดเพลิง เขาจับกงล้อไม้ของชาวนาแล้วก็เผามัน ไม่นานนัก ความเชื่อก็พาเขาไปสู่ความบ้าคลั่ง ทุกอย่างที่เขาต้องการก็แค่กลับไปคืนดีกับผู้เป็นที่รัก หลายวันผ่านไป ไฟก็เริ่มเกรี้ยวกราดและรุนแรง จนวันหนึ่ง มันก็เกิดขึ้นจนได้ การตามหาไม้ของไฟนั้นพาเขามาถึงต้นมะม่วงต้นเดิมที่เขาเคยพบเจอเธอเป็นครั้งแรกเหตุการณ์ในวันนั้นเล่นย้อนกลับไปในดวงตาเขาเหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทันใดนั้นเอง
ฮะ
ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้จ้า <laughs>
ฮะ ไม้เหรอ ไม้ใช่ไหม
หวัดดีจ้าที่รัก
ไม้ ดีใจจังที่ได้เจอเธอที่รัก ฉันรอเธอมานานแสนนาน เธอคือความสุขของฉันนะ
และนายก็คือความสุขของฉันมาเร็วจับมือฉันไว้สิ
แล้วถ้าฉันทำเธอไม่ล่ะ ฉันกลัวว่าจะสูญเสียช่วงเวลานี้ไปสูญเสียเธอและความสุขที่มันเกิดขึ้นกับฉันมาตลอด
ไม่เป็นงั้นหรอก จับมือฉันเอาไว้สิ แล้วก็พูดว่าโชคดีนะ ตอนที่นายทำแบบนั้นช่วงเวลานี้จะอยู่กับนายตลอดไปฉันจะอยู่กับนายชั่วนิรันดร์ ไฟเองก็ไม่แน่ใจแต่ก็ปรารถนาที่จะรั้งคนรักไว้ เขาจับมือเธอมั่น
<laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่นะ <laughs> โอ้ที่รัก ฉันรักเธอมากเลย
ทั้งคู่กอดกันและกันในช่วงเวลานั้นจนในที่สุดธรรมชาติผู้ที่ละไม้คล้ายคลึงกับมนุษย์และเทพก็ออกฤทธิ์
อะไรนะ ไม่ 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 ไม่
ศรัทธา
ไม่นะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมถึงบอกฉันว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าไฟทำให้ไม้ไหม้ได้นั่นก็คือกฎแห่งธรรมชาติและนั่นก็คือโชคชะตาของฉันจำได้ไหมตอนที่ฉันบอกนายว่าฉันพร้อมที่จะไหม้เพื่อนาย นี่ไงล่ะนี่คือตอนนี้นี่ไง
ไม่ ไม่นะ ไม่ ชีวิตนี้ที่ไม่มีเธอ ก็คงไม่มีความหมาย ไฟทำให้ไม้ไหม้และนั่นคือกฎแห่งธรรมชาติ แต่ในเมื่อมันไม่มีไม้ให้ไหม้แล้ว ไฟเองก็คงจะมอดตามไป นั่นก็คือกฎแห่งธรรมชาติเช่นกัน
ทุ่งหญ้าสวรรณากลับมาเงียบเชียบอีกครั้ง เท่าที่ยังคุอยู่ก็เริ่มมอดและดับสูญลงในความมืด เหลือเพียงแค่ควันไฟแห่งความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม้และไฟ ก็ได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว แต่ว่า อย่าห่วงไปเลย ไฟและไม้ยังคงปรากฏอยู่บนโลกตามที่ธรรมชาติต้องการให้พวกเขาเป็นว่ากันว่ามันมีไฟในหัวใจของพวกเราทุกคน และเมื่อไรก็ตามที่เรามีความสุขและมีความหวังในบางสิ่งเทพไฟที่อยู่ในตัวเราก็จะส่องประกายและมองหาเทพไม้อันเป็นที่รักเพื่อที่จะจูงมือเธอไปสู่ความหวังอันที่ไม่มีสิ่งใดที่จะทำลายมันลงได้นั่นแหละเราถึงพูดกันว่าโชคดี เพื่อที่จะ ไม่ทำลายบรรยากาศนั่นไงล่ะจ๊ะจบบริบูรณ์